สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ดูกันเรื่องต้นลำไยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เป็นเดือน กรกฎาสิงกรกฎาคมนะครับกรกฎาคมในช่วง เข้าพรรษาเลยนะครับ ลำไยต้นนี้ เข้าสู่ใบลักษณะเพสลาดนะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำการราดสาร แต่เผอิญช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็เลย คิดว่า จะทำการราดใกล้ๆช่วงหนาวนะครับเพื่อนๆนี่เราปลูกในเขตนครปฐมครับบางทีบางปีก็ไม่ออกเลย เลยใช้วิธีราดสาร สารที่ว่านี้ก็คือ สาร โพแทสโพแทสเซียมคลอเรตนะครับ โพแทสเซียมคลอเรต สั่งซื้อทาง Lazada ได้นะครับอันนี้คือ ตัวสารนะครับเป็นเป็นผงเป็นก้อนใช้ละลายน้ำนะครับเพื่อนๆใช้ละลายน้ำราด เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ผมราดไว้นะครับ ต้นนี้เลยครับ อันนี้ราดไปเมื่อ ยี่สิบกว่าวันนะครับราดแล้วและตอนนี้ ออกช่อแล้วนะครับ นี่ครับออกช่อแล้วยังช่อเล็กๆอยู่นะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ ออกช่อมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ออก เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยอดเลยละครับ ก็หลังจากราดสารเสร็จนะครับเราก็รดน้ำ แล้วก็ให้ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่โรย รอบต้นเลยนะครับโรยรอบต้นนี่เลย ชายชงทรงพุ่มที่เราใช้ราดสารเนี่ยนะครับ ก็วิธีราดสารก็คือ รัศมีหนึ่งเมตรต่อสองร้อยกรัมนะครับ หนึ่งเมตรต่อสองร้อยกรัมเดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ เนี่ยครับเราจะทำ ที่ โล่งๆไว้กวาดใบไม้ไว้แล้วก็ราดสารนะครับ รัศมีหนึ่งเมตรสองร้อยกรัม อันนี้ของผมมันประมาณ ถ้าตีเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณสามเมตรผมใช้สามร้อยกรัมนะครับ ราดตรงชายทรงพุ่มเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราจะกะอย่างไรนะครับ ก็คือเอาสารสามร้อยกรัม ที่ผมทำเฉพาะต้นนี้นะครับ เอามาผสมกับน้ำแล้วก็ใช้ ถังนี่แหละครับ ทดลองเอาน้ำเปล่า ราดไปก่อนให้รอบต้นว่าเราใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผสมกับสาร ในปริมาณน้ำที่พอดีกัน ราดลงไปให้รอบต้นเลยนะครับ ประมาณยี่สิบวันนะครับ ลำไยก็จะออกช่อในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแลโดยการ ฉีดยาป้องกันแมลงนะครับ ที่จะมากัดช่อลำไยเรานะครับ แล้วก็ให้ฮอร์โมน วันนี้ฉีดแคลเซียมโบรอนไปแล้วนะครับ พร้อมกับให้ปุ๋ยแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ แล้วก็ฉีดกลุ่ม อะบาเมกตินป้องกันพวกหนอนพวกแมลงรบกวนช่อไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูเป็นระยะไปครับ เฉพาะอ่า EP นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับ รู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ